กระแสข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในวงการฟุตบอลไทยเวลานี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของ จู๊ดเบล ดาวรุ่งลูกครึ่งที่กำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจจากทั้งสโมสรต้นสังกัดและทีมชาติไทย หลังจากที่เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากสโมสรต่างประเทศที่ต้องการให้เขาอยู่ช่วยทีมในช่วงโปรแกรมการแข่งขันสำคัญทำให้สถานการณ์ของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสนและแรงกดดันรอบด้าน จนถึงขั้นต้องเลือกภายใน 24 ชั่วโมงว่าจะรับใช้ชาติหรืออยู่กับสโมสร แอลมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยสำหรับนักเตะอายุน้อยอย่างเขา ชื่อของจู๊ดเบลถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพราะฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของเขากับสโมสรในยุโรปทำให้แฟนบอลชาวไทยเริ่มตั้งความหวังว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะเข้ามาช่วยยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งมากขึ้น ทว่าเมื่อถึงเวลาที่สมาคมฟุตบอลไทยประกาศเรียกตัวนักเตะเข้ามาเก็บตัวเพื่อเตรียมทีมลงแข่งขันเกมสำคัญ ปัญหาก็เกิดขึ้นทันทีเมื่อสโมสรไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะ โดยให้เหตุผลว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงแข่งขันชี้ชะตา และการขาดจู๊ดอาจส่งผลต่อผลงานโดยตรง ฝั่งของสมาคมฟุตบอลไทยเองก็ไม่ยอมถอย เพราะมองว่านี่คือโอกาสทองในการให้ดาวรุ่งรายนี้ได้เรียนรู้และสร้างประสบการณ์กับทีมชาติชุดใหญ่ เพื่ออนาคตของวงการลูกหนังไทยขณะที่กองเชียร์ก็เริ่มส่งเสียงเชียร์ให้จู๊ดเลือกทีมชาติ หลายคนมองว่านี่คือหน้าที่และเกียรติยศสูงสุดของนักฟุตบอลไทยที่จะได้สวมเสื้อทีมชาติ แม้จะต้องแลกกับแรงกดดันจากต้นสังกัดก็ตาม แต่เรื่องนี้กลับกลายเป็นดราม่าหนักขึ้นไปอีกเมื่อ แตงโม นักข่าวกีฬาชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการสดว่ามีแรงกดดันมหาศาลจากทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะจากเอเย่นต์และสปอนเซอร์ของนักเตะที่ไม่ต้องการให้เขาเดินทางกลับประเทศไทยในเวลานี้ เพราะเกรงว่าจะส่งผลต่อสัญญาการค้าและมูลค่าตลาดของเจ้าตัวในต่างประเทศ การเปิดเผยของแตงโมทำให้เรื่องนี้ยิ่งกลายเป็นประเด็นใหญ่ในโลกออนไลน์ทันที ในขณะเดียวกัน ปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงกึ่งตำหนิว่า การรับใช้ชาติมันเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเราไม่เริ่มจากการมีหัวใจที่รักชาติ จะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีความหมาย คำพูดของปิยพงษ์ถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็ว และทำให้แฟนบอลจำนวนมากยิ่งคาดหวังให้จู๊ดตัดสินใจกลับมาช่วยทีมชาติ กระแสสังคมที่แตกเป็นสองฝั่งทำให้สถานการณ์ของจู๊ดซับซ้อนขึ้นทุกที ฝั่งหนึ่งเห็นใจนักเตะเพราะอายุยังน้อย แถมอยู่ในต่างประเทศที่มีกฎระเบียบเรื่องสัญญาเข้มงวด อีกฝั่งกลับมองว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หากเลือกรับใช้ชาติคือสิ่งที่นักเตะควรทำโดยไม่ต้องลังเล การถกเถียงในโซเชียลถึงขั้นมีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกทีมชาติหรือสโมสร ติดเทรนด์ตลอดทั้งคืน มีรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าสมาคมฟุตบอลไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าเจรจากับต้นสังกัดของจู๊ดโดยตรง โดยยื่นเอกสารขอปล่อยตัวนักเตะตามกฎของฟีฟ่า แต่ทางสโมสรก็ยังคงยืนยันปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าการแข่งขันของพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์อย่างเป็นทางการ การตัดสินใจจึงขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนักเตะเอง และตรงนี้แหละคือจุดที่จู๊ดต้องเลือกภายใน 24 ชั่วโมง เพื่อนร่วมทีมชาติไทยหลายคนได้ออกมาให้กำลังใจผ่านสื่อ โดยเฉพาะธีรศิลป์แดงดา ที่โพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมว่า ทุกคนมีทางของตัวเองขอให้เลือกในสิ่งที่หัวใจบอกและไม่เสียใจในภายหลัง คำพูดสั้นๆแต่มีพลังนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ในอีกมุมหนึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาหลายคนมองว่านี่เป็นบททดสอบทางจิตใจที่สำคัญของนักเตะวัยเพียง 20 ปีเพราะไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเลือกทีม แต่เป็นการเลือกเส้นทางในอาชีพนักฟุตบอลของเขาในระยะยาว หากเลือกทีมชาติแล้วกลับไปสโมสรอาจเสียตำแหน่ง หรือหากเลือกสโมสรก็อาจถูกมองว่าไม่รักชาติ ไม่ภักดีต่อธงไตรรงค์ เรื่องนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่า ตัวแทนจากสมาคมได้ติดต่อไปยัง ล่ามฮัตสัน ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ทำงานใกล้ชิดกับนักเตะต่างชาติ เพื่อขอให้ช่วยเจรจาและอธิบายความสำคัญขององค์การเล่นให้ทีมชาติไทย ฮัตสันเองขึ้นชื่อว่าเป็นคนพูดตรงและมีความดุดัน จนบางครั้งนักเตะต่างชาติถึงกับยอมรับว่าแค่เขาพูดก็กดดันแล้ว ซึ่งจากแหล่งข่าวภายในทีมเผยว่า ฮัตสันได้พูดกับจู๊ดว่า นี่ไม่ใช่เรื่องขององค์การเลือกใคร แต่เป็นเรื่องของหัวใจว่าคุณอยากเป็นใครในอนาคต คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่แทงเข้าใจกลางของความลังเลของจู๊ด คืนก่อนการตัดสินใจ แหล่งข่าวในยุโรปเผยว่าจู๊ดเก็บตัวอยู่ในห้องซ้อมคนเดียว เขาเปิดเพลงชาติไทยซ้ำไปซ้ำมาพร้อมถือรูปครอบครัวที่อยู่ในไทยไว้ในมือ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวความผูกพันกับรากเหง้าของตัวเองและแรงกดดันจากภายนอกกำลังต่อสู้กันในใจของเขาอย่างหนัก ทุกวินาทีคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความฝันกับหน้าที่ ด้านแฟนบอลไทยจำนวนมากต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจในทุกโพสต์ของจู๊ด บางคนบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรพวกเราก็ภูมิใจในตัวคุณ ขณะที่บางคนกลับพูดอย่างหนักแน่นว่า ถ้าคุณเลือกรับใช้ชาติคุณจะเป็นตำนาน เสียงจากแฟนบอลที่หลั่งไหลเข้ามาทั้งให้กำลังใจและกดดัน กลายเป็นอีกแรงหนึ่งที่ผลักดันให้เขาต้องตัดสินใจให้เร็วที่สุด ในช่วงเวลาเดียวกันแตงโมยังคงรายงานอย่างต่อเนื่องว่า มีการเจรจาเบื้องหลังระหว่างผู้บริหารสมาคม และตัวแทนสโมสร โดยมีการเสนอแนวทางประนีประนอม เช่นปล่อยตัวนักเตะเพียงบางช่วงหรือให้เดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมชาติระยะสั้นก่อนกลับไปช่วยสโมสร แต่นั้นก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ ปิยพงษ์ให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า ผมเข้าใจว่านักเตะอยู่ต่างแดนมันมีความกดดันเยอะ แต่ถ้าเรามีเลือดไทยอยู่ในตัวผมเชื่อว่ามันจะพาเราไปในที่ที่ถูกต้องเอง คำพูดนี้ถูกนำไปตัดต่อใส่วิดีโอไวรัลในโลกโซเชียล มีแฟนบอลแชร์ต่อเป็นแสนครั้งภายในไม่กี่ชั่วโมง ในที่สุดเวลานับถอยหลังก็มาถึงจุดสำคัญ เหลือเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงก่อนที่ทีมชาติไทยจะประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดสุดท้าย จูดยังคงเงียบไม่มีโพสต์ไม่มีคำพูดใดๆจากเขาเลยจนแฟนบอลเริ่มสงสัยว่าบางทีเขาอาจจะตัดสินใจอยู่เงียบๆเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากโลกออนไลน์ ตอนเช้าวันถัดมาข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขาได้โทรศัพท์พูดคุยกับโค้ชทีมชาติไทยโดยตรง และได้กล่าวคำเพียงสั้นๆว่า ผมอยากทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง จากนั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาสมาคมฟุตบอลไทยก็โพสต์ภาพธงชาติไทยพร้อมแคปชั่นว่า รอเขากลับบ้าน ซึ่งทำให้แฟนบอลทั้งประเทศตีความไปในทางเดียวกันว่า จูดได้เลือกแล้ว สนามบินสุวรรณภูมิเกิดความโกลาหลเล็กน้อยเมื่อมีข่าวลือว่าเขาจะเดินทางกลับไทยในคืนนี้ แตงโมรายงานสดตลอดทั้งคืนขณะที่ปิยพงษ์ถึงกับออกมาพูดว่า ถ้าเด็กคนนี้กลับมาผอมาจากขอไปต้อนรับด้วยตัวเอง ความตื่นเต้นของแฟนบอลพุ่งถึงขีดสุด ทุกคนรอเพียงภาพเดียวคือภาพของจูดในเสื้อทีมชาติไทย แต่เมื่อเครื่องบินลงจอดกลับไม่มีชื่อของจูดในรายชื่อนักเตะที่เดินทางกลับมาด้วย สื่อทุกสำนักรายงานว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้าย สโมสรของเขาได้ยื่นข้อเสนอใหม่ที่เพิ่มค่าเหนื่อยและโบนัสหากเขาอยู่ช่วยทีมต่อ และที่สำคัญคือขู่จะลดเวลาลงสนามหากเขาฝืนกลับไปเล่นให้ทีมชาติ จูดจึงต้องตัดสินใจอีกครั้งภายในชั่วโมงเดียว ข่าวนี้ทำให้โลกออนไลน์ปะทุอีกครั้ง มีทั้งคนเข้าใจและคนผิดหวังบางคนบอกว่า อย่าตัดสินใจด้วยแรงกดดันจากคนอื่น ขณะที่อีกฝ่ายตอบกลับว่า บางครั้งการเสียสละคือสิ่งที่สร้างตำนาน ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือเรื่องของอัตลักษณ์ความรักชาติและความฝันของคนรุ่นใหม่ จนสุดท้ายเมื่อครบ 24 ชั่วโมงเต็มสมาคมฟุตบอลไทยออกแถลงการณ์ว่า เราเคารพการตัดสินใจของนักเตะทุกคน ทีมชาติคือบ้านที่เปิดต้อนรับเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ข้อความนี้เหมือนสรุปทุกอย่างโดยไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม และในเวลาเดียวกันจูดก็โพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอมาจากกลับมาเมื่อถึงเวลาที่ผมพร้อมจะเป็นคนไทยเต็มหัวใจ โพสต์นั้นถูกกดไลค์นับล้านภายในไม่กี่ชั่วโมง มีทั้งน้ำตาและเสียงปรบมือปะปนกันในคอมเมนต์ หลายคนบอกว่าแม้เขาไม่ได้กลับมาครั้งนี้ แต่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะยืนอยู่กับความจริงของตัวเอง แตงโมสรุปในรายการของเธอว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเด็กคนหนึ่ง ที่ต้องเรียนรู้ว่าความรักชาติไม่ใช่แค่การใส่เสื้อทีมชาติ แต่มันอยู่ที่หัวใจและการกระทำในทุกวัน ส่วนปิยพงษ์ให้สัมภาษณ์ปิดท้ายว่า ผมยังเชื่อว่าสักวันเด็กคนนี้จะกลับมา และวันนั้นจะเป็นวันที่แฟนบอลไทยทุกคนยืนปรบมือให้เขา เรื่องราวของจู๊ด เบลในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นความซับซ้อนของวงการฟุตบอลยุคใหม่ ที่นักเตะไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬาที่เตะบอลในสนาม แต่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสัญญา ธุรกิจและความคาดหวังของสังคมมันคือภาพสะท้อนของความจริงที่ว่า ความฝัน และหน้าที่บางครั้งไม่ได้เดินไปในเส้นทางเดียวกัน และคนที่ต้องอยู่ตรงกลางคือผู้ที่ต้องตัดสินใจด้วยหัวใจของตัวเอง แม้จะยังไม่มีใครรู้ว่าจู๊ดจะเลือกเส้นทางไหนในระยะยาว แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้ระหว่างความเป็นมืออาชีพกับความเป็นไทย เรื่องนี้จะยังถูกพูดถึงอีกนาน และบางทีวันหนึ่งเมื่อเขากลับมาในเสื้อทีมชาติไทย เสียงปรบมือที่ดังสนั่นทั่วสนามอาจเป็นคำตอบของทุกอย่างในวันนี้